พี่เขาบอกว่านี่คือ signature ของทางร้าน เป็นข้าวผัดน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทูอร่อยมาก กินเสร็จกูตัดขาแน่นอนเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ขนมไทยบ้านดารานะครับ ตอนนี้ทุกเมนูของที่นี่นี่อยู่ข้างหน้าผมเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะ ตักทุกอย่างเลยนี่ นี่ข้าวเหนียวมะม่วง6 จาน ถ้าทางจะได้กินคนเดียว ดูดิ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กินอะไรก่อนดี ข้าวเหนียวมะม่วงก่อนเลยครับครับนี่ทุกคนนี่คือข้าวเหนียวมะม่วงนะ บอกก่อนเลยว่าบุฟเฟ่ร้านนี้เป็นบุฟเฟ่ขนมไทยนะครับ79 บาท ไม่อั้นกินได้ทุกอย่าง มะม่วงเปรี้ยวๆหวานๆข้าวเหนียว เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ใช่ไหม ของแข็ง เหนียวเหนียวหนบหนบ สดไปเลยทีเดียว อันนี้เขาบอกว่ามีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เป็นเผือกต้มกะทิ ทำไมเงียบอ่ะ เงียบเพราะเผือกวะเนี่ย <laughs> นี่เป็นข้าวเหนียวดำครับ มา ต่อด้วยนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะเต้าถั่ว เต้าส่วนนะ ก็ขนมไทยครับ อันนี้อะไรนะ น้ำดอกไม้ แป้งๆครับ
อันนี้เป็นแป้งกะทิตา
อันนี้อะไรเปียกปูนป่ะ
เปียกปูนกะทิสด
เปียกปูนกะทิสด จัดไป นี่อร่อยเปียกปูนกะทิสดอร่อยขนมถ้วย <laughs> ไป ต่อด้วยอะไรไม่รู้ หน้าตาเหมือนขนมถ้วย เฟิร์นเขาเรียกว่าอะไรวะรู้ป่ะตะไลอะไรป่ะ
เอออันเนี้ยมันมีอะไรนะตะไล
อะไร ตะไล
อันนี้คืออะไรเหลืองๆเนี่ย
มันจะมีเขาบอกว่ามันมีอันนึงเป็นหน้าหวานอีกอันนึงเป็นหน้าเค็ม
หน้าข้างบนดีมันหวานหวาน สองถ้วยนี้แทบไม่ต่างกัน มาต่ออันนี้ อันนี้มันต้องสั่งนะ ช่อมะม่วงกับอันนี้ต้องสั่งเนี่ย บอกช่อม่วง ช่อม่วง มันเหมือนสาคูอ่ะใช่ไหม
เหมือน
เหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วครับ นี่ครึ่งทางของเรา เรามาลองที่นี่ก่อนนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใส่ไส้
ใส่ไส้ นี่ใส่ไส้ นี่อะไรเอ่ย อะไรไม่รู้เริ่มไม่รู้ละอะไรนะ พระพายคืออะไรไม่รู้กินดู มันคือแป้งราดกะทิ ที่ไส้ข้างในเป็นถั่ว อารมณ์เหมือน ใส่ไส้ แต่ใส่ไส้จะเป็นมะพร้าว อันนี้เป็นถั่วกวน ทองเอกนะ ไม่โฟกัสไม่เป็นไรอองเอก งง
งั้น
<laughs> เหนียวเหนียว นี่อะไร
นี่เหรอ
อะ ลืมเกิน เหมือนวุ้นที่จืดราดด้วยกะทิเค็มๆได้สัมผัสรสชาติใกล้ๆกันหมด ก็คือขนมไทยมันรสชาติใกล้ๆกันอยู่แล้วเนาะ อันนี้อะไร วุ้นนะ นี่วุ้นกะทิเป็นรูปดอกกุหลาบ นี่ ตะโก้ ไส้เผือก เป็น หน้ากะทิที่ข้างล่างเป็นเหมือนเผือกกวนข้าวเหนียวแก้ว ข้าวเหนียวเม็ดๆที่ข้างในเหมือนไตๆกินเสร็จกูตัดขาแน่นอน หน้าตาเหมือนลูกพับ โอเค จ่ามงกุฎกับทองเอกเหมือนกันต่างกันแค่หน้า รูปร่างชิมให้ทุกเมนูเลย ขนมชั้น เป็นรูปดอกไม้ ร่วง <laughs> มือเลยดีกว่า ขนมชั้นนะครับไม่รู้จะพูดอะไรเลยจะให้บอกได้ก็แค่หวานหนึบๆมันมีขนมเหนียวกับไข่ปลาอันนี้ขนมเหนียว เขาจะมีข้าวพองเหมือนข้าวพองให้โรยอย่างเงี้ย แล้วก็ราดน้ำตาลหน่อยนึง นี่อร่อย
อร่อยนี่แหละ ขนมโปรดเขาเลย
อร่อยกรอบๆมันสัมผัสคือทุกอย่างที่กินมาก่อนหน้านี้ไม่มีกรอบพอเนี้ยได้กรอบปุ๊บรู้สึกอร่อยขึ้นมาทันทีเลย ไข่ปลาครับ ไข่ปลา เหมือนขนมตะ ไข่ปลาขนมเหนียวถ้าสีเดียวกันก็คือเหมือนกันแต่ว่าไข่ปลามีมะพร้าวคือมะพร้าวโรยเยอะกว่า แล้วก็หวานในตัวฝอยทอง อร่อยนะแต่มึงไม่ควรกินเยอะขนาดนี้มึงเข้าใจไหม เม็ดขนุน อันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกะละแม
ไม่ใช่เขาบอกอะไรนะ
หน้าตาอย่างเงี้ยครับ
บางคนบอกชื่อว่าอะไรนะ
เหนียวเหนียว
ไม่ใช่ มีชื่อให้
คล้ายกะละแมมาก มีความรู้สึกว่าใกล้กะละแมมากๆข้างนอกมันเคลือบด้วยน้ำตาล
อ๋อแต่กี้พี่นัทพิมพ์ ไปมันคือเสน่ห์จันทร์
เดี๋ยวมือเปล่าไปจับ
เสน่ห์จันทร์ผู้ผิดเสน่ห์จันทร์
นี่ครับอย่างสุดท้ายของวันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้าวเหนียวหน้าสัง
ข้าวเหนียวณสังขยา
ทำไมไม่ล่ะ
อร่อย ข้าวเหนียวสังขยาก็อร่อย รวมๆแล้ว79 บาทถ้า ไม่คิดอะไรมากนี่ จะคุ้มกับค่าที่ตัดขาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน อาจจะไม่คุ้มก็ได้หาหมอมันแพงเดี๋ยวนี้แสบคอเลยอร่อยแต่หวานเขาให้นี่มาด้วยเหรอ เป็นสติกเกอร์แปะเสื้อมั้ง มาเที่ยวรอบนี้สมุทรสงครามปะนี่น่าจะเป็นจุดสุดท้ายที่เราแวะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้กลับบ้านเราจะกลับบ้านกันแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันด้วยการกินขนมหวานโหแบบผมรู้สึกว่าผมกินเยอะไปมันเริ่มจะเลี่ยนละแล้วดูดิเนี่ย ยังเหลืออยู่เลย ปรับนะเว้ยกินเหลือไม่ได้หนึ่งนะมีอีกนี่ ผมต้องกินให้หมด เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอไปกินก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า